สวัสดีครับ วันนี้มาแกะ Apexbeat Speed หนึ่ง นะครับ หรือ Speed วัน จาก Apexbeat Thailand สีส้มใหม่ ตัวจริงสวยมากๆ ภาพแรกที่เห็นนั่นคือสีจริงๆไม่ได้แต่งเลย รองเท้าหยิบออกมารู้สึกเบากว่าเดิมนิดๆนะครับ พอชั่งน้ำหนักแล้วก็เบาลงจริงๆ โฟมนุ่มแต่ก็ยังเด้งสู้มืออยู่นะครับ พอสวมเข้าไปลองเหยียบกระโดดดู รองเท้านุ่มแต่เด้งเร็วมาก ไม่ย้วยเลย อาการย้วยไม่มี แล้วก็คนที่กลัวว่ารองเท้าจะกระด้าง จะโน่นนี่นั่น ผมไม่เห็นปัญหานะครับ และเท่าที่ลองเอียงเท้าดูคือมีความมั่นคงในด้านส้นพอสมควร คนเท้าล้มเท้าแบนถ้ามีความแข็งแรง พอสมควรไม่มีปัญหาอะไรกับรองเท้าคู่นี้นะครับ งานประกอบคู่นี้เรียบร้อย กาวก็ติดอินโซมาให้ทั้งแถบแล้ว โฟมสีดำสวยงามนะครับ ผมว่าเอ่ออีกอย่างหนึ่งคือโฟม พี แบ็ก เนี่ยไม่สามารถทำสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ายี่ห้อไหนยังไงแบรนด์ใหญ่แค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ต้องพ่นสีล้วนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปเหยียบมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ